สวัสดีครับน้าหน่วยสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครั
บ
ะน้าหน่วยสวัสดี
ับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะน้าหน่วยสระบุรีครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ผีเมตานีเฮียนครับท่านผู้ชมผีเมตานีปรากฏตัวที่บ่ครับน้าหน่วย
ครับปรากฏตัวเลยครับ
โอ้ยคักคักครับ เอฟ ซี ผีเมตานีนี่เคยบอกถึงสองงวดเนาะครับเนาะที่ผ่านมาครับ
ครับสอง ครับผม
งวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี เนาะเด็ดๆครับสิเป็นตัวไหนครับเพิ่นมาแนวไหนครับน้าหน่วย
หมอก็มามาเขย่าขาครับผม
มาเขย่าขาดึงขา
มัน มาดึงขามาเขย่าขาใหญ่
ครับผม
บอกตื่นตื่นตื่นบอกอยากเราก็นึกในใจสงสัยอยากได้อะไรอีกเนาะเขาบอกอยากได้อะไรอีกเหรอ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็พอสะกิดดึงขาก็ลุกนะครับผมก็ลุกขึ้นขึ้นขึ้นนั่งคุยคุยกับเขา
ครับผม ครับ
บอกแกอยากได้ชุดเด็กได้อยากได้ชุดใหม่ครับผม
อืมครับ
อยากได้ชุดใหม่อีกชุดนั้นมันนั่น
เก่าแล้ว
คือว่าดูดูเหมือนแกชอบแต่งตัวนะครับชอบแต่งตัวชอบใส่ชุดใหม่ๆอยู่เรื่อยนะครับ
ครับผม ครับ
แกก็บอกอยากได้ชุดใหม่ฮะ
ครับ
เอาเอาทำทำบุญไปให้หน่อยอยากได้ชุดใหม่นะครับ
ครับผม
เราก็แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอย่างนี้ต้องบอกหวยมาก่อน
ครับ
บอกหวยแกแกก็บอกหวยครับ
ครับบอกหวยเลย
ครับแกก็บอกหวยเลย
ครับน้าหน่วยก็รู้อยู่ว่าเป็นผีเมตตานี
แกก็บอก รู้อยู่ว่าแกมาประจำนะครับแกมาเรื่อยแกมาอยู่เรื่อยครับ
โอ้ครับครับครับ ครับ
เราเราก็เลยถามแกหวยออกเลขอะไรอีกแล้วงวดนี้
ครับ
แกก็บอกหวยเลยครับผม
ตัวไหนครับน้าหน่วยสองตัวหรือสามตัว
แปดหนึ่งสองครับผม
แปดหนึ่งสอง
ครับสองตัวก็สองสี่ครับผม
สองตัวสองสี่
ครับผม
ครับ
แกก็บอกนั่นงวดนี้ออกแน่นอนบอกไปแทงเลยงวดนี้ออกแน่นอน
อืม ครับแน่นอนเลย
ครับออกแน่นอนเลย
อืม
พอบอกเสร็จแกก็เดินเดินกลับเข้าป่ากล้วยแกครับ
ปากกล้วยหลังบ้านเลยเนาะ
ครับผมเดิน
ครับผม
กลับเข้าป่ากล้วยหลังบ้าน
เออ
แกแกหายเงียบไปป่ากล้วยครับผม
ครับเอาลองเบิ่งครับ เอฟ ซี
ผีแม่ตานีเนี่ยก็บอกเขามาแล้วหลายงวดเนาะค่ะเนาะ
อะไร
แม่นครับ
ครับ
ถือมาแล้วหลายงวดกว่าสิปรากฏตัวนี่ก็นานเนาะครับน้าหน่ยเนาะ
ครับนานอยู่
ครับอ่าลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับน้าหน่ยสระบุรีครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับน้าหน่ยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าหน่วยขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมโลทงนะไม่ได้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ
ร่ำรวยครับผม
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้าหนุ่ยครับผีแม่ตานีเฮียนครับท่านผู้ชมเนาะอยากได้ชุดไทยครับ เอฟ ซี เอาขอให้มีโชคใหญ่ครับชุดไทยบ่ยากครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิซื้อไปถวายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวเด็ดๆครับ เอฟ ซี แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองครับสองตัวนี่เป็นสองสี่สองสี่ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันพึ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ